แล้วละเด้อพี่น้อง ทอดไข่ใส่หัวหอมใส่ใส่มันฝรั่ง ไปละแล้วเรียบร้อยแล้วงามบ่พี่น้องเอ้ย ทอดไข่ใส่หัวหอมใส่มันฝรั่งบ่ได้ใส่หยังหลายเด้อใส่แค่นี้ อย่า
Ahora le colorinchi.
Ya está.
Ahora le colorinchis.
Venga, puede comer.
Colorinchis. Colorinchis.
แล้วละเด้อพี่น้อง ทอดไข่ใส่หัวหอมใส่มันฝรั่ง มื้อนี้นะ เบิ่งเยิ้มๆเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากให้ลูกให้หลานกินแบบว่าเปลี่ยนอาหารลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง หน้าตาเป็นจั่งใดสีสัน เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งเด้อว่าวิธีเฮ็ดเฮ็ดแบบใด เฮ็ดง่ายๆ คันได้หม้อใหม่มามันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถ้าหากว่าทอดหม้อแบบหม้อเก่าๆมันจะบ่งาม แต่ว่ามื้อนี้ได้หม้อใหม่มาก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง ก็ว่าสิลงคลิปเฮ็ดคลิปไปอั่นให้พี่น้องได้เบิ่งกันแต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้ลงจักเทื่อ มาๆ มื้อนี้แล้วเรียบร้อยแล้ว มาเด้อมากินนำกันฮ้อนๆ อาหารเย็นแน่นี่ได้ ทอดไข่ใส่หัวหอมใส่มันฝรั่ง มาเด้อมากินนำกัน